กลับมาคุยกันอีกต่อนะคะ ในรายการฟ้าใสบายสิริวัลวันนี้พี่ปุ้มสิริวัลนพรัตน์ต้องขอโทษผู้ฟังตอนช่วง 7 ถึง 8 นาฬิกาที่มีอาการขลุกขลักเล็กน้อยแต่ถือว่าวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศฟังเพลงเนาะอย่างน้อยๆแผ่นดินเกิดที่เราเกิดมานี่ก็สำคัญนะคะเพราะว่าทำให้เรามีที่อยู่มีที่อาศัยมีทรัพยากรมากมายแต่ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดก็ทำให้เกิดคำคำนึงว่าการสร้างเวลการสะสมเวลวันนี้เราจะมาคุยกันในวันที่ทุกคนว้าวุ่นและวุ่นวายไปหมดไม่ว่าระดับไหนๆก็ตามคนมีเงินก็อยากให้มีเงินงอกเงยเอาไปฝากดอกเบี้ยก็น้อยเหลือเกินเขาใช้คำว่าต่ำเตี้ยเรี่ยดินกันมานานแล้วถึงแม้วันนี้เขาจะประกาศกันว่าอัตราดอกเบี้ยยุคดอกเบี้ยขึ้นมาแล้วแต่ดูเหมือนดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยขึ้นแล้วแต่ดอกเบี้ยเงินออมเนี่ยยังไม่ค่อยไปไหนเลย ในมุมหนึ่งตลาดหุ้นตลาดทุนก็เทลงมายิ่งกว่าฝนตกเมื่อวานนี้ส่วน Bitcoin Cryptocurrency ไม่ต้องพูดถึงไหลลงจนกระทั่งบางเหรียญที่เรียกว่า stable coin หยุดชะงักแล้วก็เป็นที่มาที่ไปที่เขาพูดว่าเนี่ยเหมือนตอนที่เงินบาทไทยถูกโจมตีเลยนะบางคนเปรียบเทียบแบบนั้นบางคนเปรียบเทียบว่านี่คือระบบการเงินใหม่ๆที่จะถูกสร้างขึ้นแล้วถูกโจมตีไม่ให้เกิดในมิติของคนรุ่นใหม่นะที่เขาคุยกันแล้วเขาก็กลัวว่า stable coin จะหายไปสิ่งที่จะสะเทือนตามมาคือเงินที่เรียกว่า DeFi หรือว่า Decentralized Financial เนี่ยจะหายไปแล้วกลายเป็นเงินที่ถูกควบคุม แต่ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงวันนี้เราจะคุยกับสาวสวยที่มากความสามารถเธอรู้เรื่องของการทำให้เงินงอกเงยค่ะ เหมือนปลูกต้นไม้เราก็อยากได้กินผลเนาะปลูกดอกไม้เราก็อยากเห็นดอกไม้วันนี้สาวงามชื่อดร.ศรัญญาหรือดร.หวานอยู่ในระบบซูมเรียบร้อยแล้วสวัสดีค่ะหวาน
สวัสดีค่ะพี่ปุ้ม สวัสดีทุกท่านนะคะ ค่ะ
เราจะเจอกันในวันที่ฟ้าใสของนักลงทุนยังพอมีอยู่ไหมคะ
วันเชื่อว่า ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ย่อท้อซะก่อนนะคะ เรายังมีความหวังค่ะ ไม่ว่าอากาศจะเป็นยังไงนะคะพี่ปุ้มไม่ว่าสถานการณ์ข้างนอกนั้นจะเป็นยังไง นักลงทุนที่เรียกว่ารู้จักตัวเองแล้วก็รู้ใจตลาดนะคะ ยังไงเราก็สามารถจะอยู่รอดแล้วก็ ทำกำไรกับมันได้แน่นอน
คุณใช้คำว่ารู้ใจตลาดแต่ตลาดนี่รู้ใจยากนะยิ่งกว่ารู้ใจสาวๆอีกเมื่อกี้เราพูดถึงสถานการณ์ของลูน่าเทียร่าหรือว่าจะเป็นเหรียญ
ค่ะ ค่ะ
UST ก็ตามเนี่ย
ค่ะ
เขย่าความรู้สึกและหลายคนก็เริ่มตั้งคำถามแล้วว่าแล้วเงินมากมายที่เป็นการลงทุนในแต่ละตลาดเนี่ยพอมันขาดทุนพร้อมๆกันหมด เขาบอกต้องมีคนได้มีคนเสียแล้วคนที่ได้เงินสดเหล่านั้นที่หายไปเหือดไปเนี่ยไปอยู่ไหนคะหวาน
ค่ะ เงินจริงๆแล้วอะค่ะเงินมันไม่ไปไหนแล้วค่ะพี่ปุ้ม มันหมุนกันอยู่เนี่ยแหละ มันวนกันไปวนกันมานะคะอย่างที่เรารู้กันว่าแหล่งที่เงินอยู่เนี่ยหรือแหล่งที่นักลงทุนเอาเงินไปลงทุนน่ะนะคะมันก็มีหลายๆที่ถ้าให้แบ่งนะคะพี่ปุ้มมันก็ ลองอย่างนี้ละกันแบ่งตามความเสี่ยง มันก็จะมีแหล่งความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงปานกลางความเสี่ยงสูง ถ้าพูดถึงการลงทุนเราได้ยินบ่อยๆว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรเข้าใจ
ผู้ลงทุนโปรดพิจารณา
อะไรแบบนี้แบบเป็นตัวหนังสือยาวๆตัวเล็กๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เหมือนเครื่องดื่มชูกำลังอ่ะพูดซะเร็วเลย นะอ่ะต่อค่ะ
อะไรประมาณอย่างนั้นนะคะค่ะแล้วคราวนี้เนี่ยถ้าถามว่าเงินมันหายไปไหนมันเงินไม่หายไปไหนแล้วค่ะเงินมันก็จะไปอยู่ในที่ที่ นักลงทุนเนี่ย คาดว่า1ได้ผลตอบแทนสูงหรือ2คาดว่าปลอดภัยนะคะจะใช้เหตุผลไหนมากกว่ากันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ค่ะพี่ปุ้ม ถ้าช่วงไหนที่เขารู้สึกว่าตลาดหุ้นนะคะมีโอกาสสูงเงินก็จะเทไปตรงตลาดหุ้นถ้าช่วงไหนที่เขารู้สึกว่าอุ้ยช่วงนี้ผันผวนเหลือเกินนะคะ ย้ายเงินออกมาก่อนดีกว่าเงินอาจจะไปอยู่ที่ทองคำนะคะหรือไปอยู่ที่ตราสารหุ้นตราสารหนี้ที่ความเสี่ยงต่ำกว่า นะคะหรือช่วงไหนที่รู้สึกว่าอุ้ยมันมีการลงทุนรูปแบบใหม่ๆที่มัน น่าจะ work เงินก็อาจจะไปไหลลงอย่างเช่นไปที่คริปโตเงินมันไม่หายไปไหนแล้วค่ะมันก็วนอยู่นี้เนี่ยแหละแต่ถ้าเกิดว่า ช่วงที่ผันผวนหนักๆนะคะเงินก็จะไปนิ่งๆกองนิ่งไว้ก่อนอย่างที่นักลงทุนหลายคนบอกว่าล้างพอร์ตก่อน ล้างเอามาเก็บนิ่งๆไว้ก่อนนะคะอาจจะเก็บไว้ในธนาคารก่อนก็ได้หรือในที่ที่เขารู้สึกว่าความเสี่ยงมันต่ำที่สุดแต่ยังไม่ลงทุนอะไรเลยนะคะบางช่วงก็อาจจะเก็บอย่างนั้นหลายๆหลายๆเดือนนะคะหรืออาจจะเป็นปีได้ด้วยซ้ำสำหรับนักลงทุนบางคน แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่าค่ะพี่ปุ้ม ก็คือว่าเราเนี่ยจะเข้าใจตัวเองเข้าใจวิธีการลงทุนหรือวิธีการเก็บเงินของเราได้ยังไงมากกว่า ถ้าเราเข้าใจตัวเองนะคะแล้วเราถึงจะเลือกสิ่งที่เราจะลงทุนได้ค่ะพี่ปุ้ม
เราถึงจะเลือกสิ่งที่เราลงทุนได้คำนี้ใครๆก็อยากรู้เนาะเราต้องเลือกยังไงหัวข้อวันนี้ที่ดร.หวานตั้งมาชื่อหัวข้อว้าวมากว่า
ใช่ To be an angel investor ค่ะพี่ปุ้ม
เอาตัวเองมาเป็นหัวข้อในการตั้งหรือเปล่าคะ
อยากอยู่นะคะ อยากอยู่นะคะคืออย่างนี้ค่ะ ช่วงหลังเนี่ยหวานได้รับคำถามเยอะมากเลยเนื่องจากตัวเองเนี่ย มี Certify ทางด้าน การลงทุนอยู่พอสมควรการบริหารเงินอยู่พอสมควรคือเคยอยู่ในธุรกิจการเงินมาก่อนนะคะพี่ปุ้ม ก็เรียนรู้เรื่องของการเงินการลงทุนมาเยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย พออยู่ในโลกของ startup ค่ะมันก็หนีไม่พ้นที่ทั้งธุรกิจตัวเองจะต้องไปพูดคุยกับนักลงทุนนะคะแล้วก็เอาธุรกิจที่ ทางบริษัทดูเรียนนะคะซึ่งหวันเป็น co-founder อยู่เนี่ยไปคุยกับนักลงทุนนะคะแล้วนักลงทุนเนี่ยเราก็เรียกว่า Angel Investor ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินคำนี้มาแล้วนะคะพี่ปุ้มขอเท้าความนิดนึง คำว่า Angel Investor หมายความว่า นักลงทุน ที่เป็นรายเดี่ยวรายย่อยก็ว่าได้ที่เราเรียกว่า Angel ที่เป็นนางฟ้าเทวดาก็เพราะว่า เป็นนักลงทุนที่มักจะเป็นนางฟ้าเทวดาของเหล่า คนทำธุรกิจหรือคนที่ต้องการเงินทุนคือเหมือนกับ ฉันมีไอเดียนะคะหรือฉันอยากจะทำให้ธุรกิจนี้ มัน work แต่ว่าแทนที่จะไปกู้เงินใช่ไหมคะพี่ปุ้มซึ่งการกู้เงินเนี่ยถ้าไม่มี collateral หรือว่าถ้าไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยอาจจะไม่ได้ธนาคารก็ไม่ให้นะคะหรือถ้าสมมุติว่าจะใช้เงินตัวเองมันก็ไม่พอมันก็อาจจะมีน้อยคราวนี้เราก็ต้องการคนที่เห็นด้วยว่าธุรกิจนี้เนี่ยมัน
ค่ะ ค่ะ
work นะคะและพร้อมจะลงทุนไปกับเรานั่นแปลว่าถ้าลงทุนไม้แรกๆหรือตอนแรกๆอะค่ะราคาหุ้นมันก็จะยังต่ำอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เหมือนคำว่าหุ้น pre IPO เลยค่ะพี่ปุ้มใครที่เล่นหุ้นก็จะคุ้นเคยคำนี้ ใช้คำว่า pre pre IPO เลยค่ะ pre pre IPO หมายความว่า มันก่อนจะยิ่งกว่าก่อน IPO อีกแต่มันเป็นหุ้นเริ่มต้นที่ราคาดีอะราคาต่ำอะนะคะ
อือหือ
แล้วถ้ามันจะเติบโตได้เนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มขึ้นมันไม่ใช่แค่หลักเปอร์เซ็นต์นะคะมันไม่ใช่10 20 30% แต่มันหลากหลายเท่า 10x
Exponential เปล่า
ค่ะ
<laughs> Exponential หรือเปล่าคะ
ประมาณอย่างนั้นแหละค่ะพี่ปุ้มค่ะแล้วคราวนี้เนี่ยถามว่าการที่เราจะเข้าใจมันเนี่ยนะคะที่จะทำให้เราได้เป็นนักลงทุนแบบที่ ได้ผลตอบแทนสูงแทนที่เงินจะหายเนี่ยเราต้องเข้าใจอะไรบ้างอันนี้สำคัญมากกว่า ไอ้ตัวที่เราจะไป ลงทุนมันซะอีก เราอย่างแรกที่หวานเล่าให้ปุ้มฟังใช่ไหมเราต้องเข้าใจตัวเองก่อนค่ะพี่ปุ้ม เข้าใจตัวเองหมายความว่า เข้าใจว่าเราเนี่ยอยู่ในสถานะไหน หนึ่งเรามีเงินเท่าไหร่สองเรารับความเสี่ยงได้เท่าไหร่เรามีภาระอะไรที่ต้องดูแลบ้างนอกจากตัวเองมีลูกที่กำลังเรียนอยู่ไหมนะคะมีพ่อแม่ที่ต้องดูแลหรือเปล่า แล้วเรามี ภาระค่าใช้จ่ายส่วนตัวอะไรแล้วรายได้หรือเงินเก็บตอนนี้เรามีอยู่เท่าไหร่ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราถึงจะแบ่งเงินออกเป็นส่วนๆได้ค่ะพี่ปุ้ม อันนี้รวม
ตรงนี้น่าสนใจที่หวานพูดเนี่ยค่ะเพราะว่าล่าสุดข่าวเกี่ยวกับชุมชนเทียร่าหรือว่าเหรียญลูน่า
ค่ะ ค่ะ
เหรียญ UST อะไรก็ตามเนี่ยคนที่ขาดทุนเนี่ยบางคนถึงขนาดที่สั้นเสียชีวิตมีจำนวนตัวเลขที่ออกมาว่าประมาณ
ค่ะ
22 รายที่ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองในขณะเดียวกันบางคนก็ออกมาโพสต์ใน
ค่ะ
Twitter ว่าไม่เป็นไรเขาพร้อมจะล้มแต่เขาจะลุกขึ้นต่อแต่ล่าสุด CEO ของ Luna ค่ะอันนี้ CEO โทษที
ค่ะ
CEO ของ Binance ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในการเทรดคริปโตเคอเรนซีที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยเขาพูดเลยว่า Binance เคยได้กำไรจาก เหรียญลูน่า 1.6 พันล้านดอลลาร์ แต่ณวันนี้เหลือแค่เพียง 3,000 ดอลลาร์ สูดหายใจลึกๆค่ะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามูลค่าหายไปนี่เรียกว่า 0.999999 เมื่อวานมีโอกาสคุยกับกูรูด้านเทรดคริปโตเคอเรนซีเขาบอกเลยว่า แต่เวลาที่เหรียญลูน่าตกลงมาเนี่ย ถ้าคุณผู้ฟังจำได้มันจะมีอยู่ช่วงวันสองวันที่มันดีดขึ้นไปประมาณ 30K ก็มีคนได้กำไรในช่วง
ค่ะ
short แล้วก็ขึ้นมาอีก ในโลกการลงทุนเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าความท้าทายสุดๆ ใช่ไหมคะ ดร.หวาน
ใช่ค่ะหวานเชื่อว่าแบบนี้ค่ะพี่ปุ้มถ้าสมมุติว่าเรา คือการลงทุนเนี่ยค่ะมันมีบางตัวที่มีความเสี่ยงสูงบางตัวมีความเสี่ยงต่ำใช่ไหมคะอย่างที่หวานเล่าให้ฟังก็คืออย่างแรกรู้จักตัวเองก่อน ว่าเราเนี่ยรับความเสี่ยงได้ขนาดไหนกับจำนวนเงินขนาดไหน ที่สำคัญคือมันจะต้องเป็นเงินที่เรา manage เองได้ไม่ใช่เงินที่เรากู้ยืมใครเข้ามา เพราะอันนี้ถือว่ามีความเสี่ยงสูงมากที่ตัวเงินนะคะพอเราเข้าใจว่าเราแบ่งเงินเป็นส่วนๆเราจะลงกองสูงกองกลางกองต่ำได้ยังไงบ้างเนี่ยนะคะจำนวนเงินเท่าไหร่เนี่ยแล้วเราค่อยมาพิจารณาค่ะพี่ปุ้ม ว่าแล้วเราจะเลือกลงทุนกับอะไรตัวไหนดีอย่างเริ่มต้นแบบนี้เราก็จะปลอดภัยถูกไหมคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยรับมือกับมันได้ ยังมีเงินเหลืออยู่พอที่จะไปต่อได้หมายความว่ายังใช้ชีวิตต่อไปได้แบบที่เราไม่กระทบ อาจจะกระทบจิตใจถ้าเกิดเงิน มันน้อยลงแต่ว่าเรายังพาตัวเองไปต่อได้นะคะไม่ใช่ล้มแล้วตกไปเลย นะคะอันนี้คือไอเดียแรกก็คือการแบ่งเงินออกเป็นส่วนๆซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องนี้เราก็ต้องไปดูว่าการวิธีการแบ่งเงินของเราเป็นยังไงซึ่งถ้ามีเวลาเราจะพูดต่อนะคะแต่หวานจะกลับมาตรงที่ว่าถ้าเรารู้แล้วว่าเรามีเงินจำนวนนี้นะคะซึ่งจะเอามาเสี่ยงได้พูดง่ายๆเอามา สร้างผลตอบแทนกำไรที่มันมีผลตอบแทนสูงได้แล้วเราจะดูอะไรบ้าง การเป็น Angel Investor ค่ะ มันทำให้เรามีโอกาสได้หุ้น 10x ได้กำไรแบบร้อยเท่าพันเท่านะคะได้จริงๆ หลายคนเข้าใจว่าได้จริงๆเหมือนซื้อหุ้น pre IPO อะค่ะ คือเป็นหุ้นที่ก่อนจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ถ้าเกิดมันเด้งขึ้นมาจริงๆเนี่ยโอ้โหคราวนี้หลักพันเท่าเลยไม่ใช่แค่พันเดียวนะคะ มันเป็นแบบนั้นละค่ะแต่คราวนี้คำถามคือแล้วมันยังมีหุ้นแบบนี้อยู่อีกเหรอแล้วจะไปหาจากที่ไหน หวานคุยกับนักลงทุนหลายท่านว่าอาจารย์หวานถามจริงๆเหอะมันยังมีหุ้นแบบนี้อยู่อีกเหรอ แล้วจะไปเอามาจากที่ไหนล่ะแล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่ามันวิธีเลือกจะเลือกยังไงให้มันดีหรือมัน work หรือมันไม่ work นะคะ คราวนี้เนี่ยหวานจะเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า การที่จะดูว่าตัวไหนมัน work หรือมันไม่ work อะค่ะ วันชวนดูแบบนี้สำหรับธุรกิจถ้าเกิดว่าใครเป็นสายคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์หรือลงทุนเป็นหุ้น VI นะคะ เขาบอกว่าธุรกิจที่สามารถจะทำกำไรได้เนี่ย นะคะคือธุรกิจอันนี้คือด่านแรกของธุรกิจที่น่าจะลงทุนละหมายถึงว่าไม่ใช่เอาเงินไปเผาทิ้งแล้วไม่รู้ว่า เมื่อไหร่จะได้กำไร นะคะถึงแม้หวานจะอยู่ในสาย startup นะ แต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดเป็นธุรกิจที่แบบยังไม่เห็นอนาคตว่าจะได้เงินมาเมื่อไหร่ได้กำไรเมื่อไหร่เนี่ย อันเนี้ย หวานก็ไม่กล้าลงนะ คะอันนี้ก็ไม่กล้าลงนะเพราะสถานการณ์มันผันผวนเหลือเกินแล้วเราก็ไม่รู้ด้วย นะคะข้อที่2ก็คือ value ของธุรกิจนั้นน่ะมันจะต้องขึ้นตามผลประกอบการค่ะพี่ปุ้ม ไม่ใช่แค่มีกำไรนะ ไม่ใช่แค่มีเงินปันผลนะแต่ value หรือว่ามูลค่าของธุรกิจเนี่ยมันจะต้องขึ้นตาม ผลประกอบการด้วย นะคะอันนี้หวานให้ไปทริคเล็กๆ2อันก่อน แล้วก็หลังจากนั้นค่ะเราต้องมาวิเคราะห์พูดง่ายๆเหมือนทำ diligence ให้เป็นนะคะพี่ปุ้ม ทำ diligence ให้เป็นหมายความว่าถ้าเกิดบริษัทที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์อะค่ะวิธีการทำ diligence เนี่ยก็คือเขาจะต้องดูว่าธุรกิจเนี้ยมันมีโอกาสเติบโตแค่ไหนเป็นหุ้นที่น่าสนใจแค่ไหนใช่ไหมคะเริ่มต้น due diligence ก็คือ กลต.ค่ะจะเป็นคนช่วยดูนั่นคือดูเบื้องต้นนะคะ นั่นคือดูเบื้องต้นค่ะ
หวานจ๋าน้องที่ทอเขาบอกว่าเสียงคนสวยเบาไปนิดนึง
ค่ะ ได้เลยค่ะ <coughs> อย่างนี้ได้ยินชัดขึ้นไหมคะ ชัดขึ้นไหมเอ่ยเดี๋ยวนะคะพยายามจะถ้าเกิดว่าเปิดเสียงดังขึ้นอีกนิดนึง นะคะเดี๋ยววันจะพยายามพูดเสียงดังขึ้นขอบคุณค่ะที่แจ้งนะคะ มาดูกันว่าแล้วไอ้ diligence ที่เราควรจะดูว่าธุรกิจไหนเนี่ยที่ควรจะลงทุนหรือเปล่าเนี่ยนะคะให้ดูแบบนี้ค่ะ อย่างแรกเลยคือเป็นธุรกิจที่สามารถจะทำกำไรได้ไหมและทำกำไรอยู่หรือเปล่า นะคะนั่นแปลว่าถ้าเขามีกำไรเขาสามารถจะจ่ายเงินปันผลได้ไม่ว่าจะบริษัทนั้นจะมีนโยบายการจ่ายเงินปันผลหรือเปล่านะคะแต่เขาจะต้องมีกำไรหรือมีหนทางที่จะทำกำไรอย่างชัดเจนแล้วเราก็เห็นนะคะว่าแน่นอนมันทำกำไรได้แล้วเราเข้าใจมันข้อที่2ก็คือ value หรือมูลค่าของธุรกิจอะค่ะมันจะต้องเป็นไปตามผลประกอบการค่ะพี่ปุ้ม นะคะหมายความว่า มันไม่ถูกปั่นได้ง่ายๆอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ อะไรที่มันถูกปั่นราคาได้หรือว่าราคาขึ้นราคาหุ้นขึ้นลงแบบที่เราไม่รู้ที่มาที่ไปเนี่ยอันนี้น่ากลัวมาก นะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนถ้าเราไม่เข้าใจมัน เอาวางไว้ก่อน <laughs> เอาวางไว้ก่อนนะคะ อันที่3ค่ะพี่ปุ้ม ก็คือเรื่องของ market trend ค่ะ ถ้าเป็นธุรกิจที่อยู่ใน สถานการณ์ที่เราเข้าใจว่ามันกำลังขึ้นแน่ๆยกตัวอย่างนะ ถ้าเกิดช่วงโควิดมาใหม่ๆนะคะ ถ้าเกิดช่วงโควิดมาใหม่ๆ แล้วถามว่า หุ้นของธุรกิจการท่องเที่ยว หรือธุรกิจบริษัทที่ทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเราควรจะลงทุนไหมพี่ปุ้มคิดว่าควรจะลงไหมคะ
นะจุดจุดจุด
ใช่ไหมคะ เราก็จะชัดเจนแล้วว่าโอ้ยสถานการณ์คือคนมันไม่เดินทางแล้วไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เดินทางเมื่อไหร่จะได้เที่ยว เพราะฉะนั้น หุ้นการเดินทางก็ไม่ work แต่ถ้าเทียบกับถ้าเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลโรงพยาบาล อันนี้น่าซื้อไหมคะ มันก็รู้สึกว่า
เขาก็บอกแล้วว่าเทรนด์เรื่องสุขภาพมาแรงหลังจากโควิดใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ แบบนี้ค่ะ อันนี้คือข้อที่3คือเราต้องเข้าใจตลาด ซึ่งมันไม่ยากเลย เราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราเข้าใจมันไหมอ่ะ มันมีเหตุผลที่จะซื้อไหมโดยที่ยังไม่ต้องไปฟังกูรู ยังไม่ต้องไปฟังใครบอกว่าดีหรือไม่ดีทั้งนั้นค่ะ ถามตัวเองก่อนเลย ว่าเทรนด์มันใช่ไหม ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันใช่มันเหมือนกับการติ๊กถูกอะค่ะพี่ปุ้ม 1 2 3 อย่างเงี้ยนะคะ ข้อ3ก็ติ๊กถูกแล้ว เรามาดูข้อ4กันค่ะ ข้อ4ก็คือเรื่องของ management ค่ะ หรือเรื่องของทีมค่ะพี่ปุ้มค่ะ การซื้อไม่ว่าจะการซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นะคะ หรือการซื้อหุ้นที่ยังไม่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ อย่างเช่น to be angel investor ค่ะ คือการจะลงทุนใน startup หรือลงทุนใน SME ก็แล้วแต่ หรือลงทุนในธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ ที่เรามีโอกาสได้หุ้นด้วย เราจะต้องเข้าใจว่าเขามีวิธีการบริหารเงินยังไง หรือถ้าจะให้ดีเราต้องรู้จักหรือเข้าใจ เจ้าของธุรกิจนั้นด้วย คือคนที่บริหารนั้นด้วยค่ะพี่ปุ้ม เหมือนเราซื้อกองทุนเราก็ต้องรู้ว่า ผู้จัดการกองทุนเป็นใคร เขามีแนววิธีการบริหารยังไง แล้วมันถูกจริตกับเราไหม เขาสลับปรับเปลี่ยนกองทุนบ่อยแค่ไหน เขาชอบความเสี่ยงมากแค่ไหน หรือเขาชอบธุรกิจแบบไหนแบบนี้ค่ะ นั่นคือการเป็น Angel Investor สิ่งที่เราต้องเข้าใจให้ดีที่สุดก็คือเข้าใจตัวคนบริหารนี่แหละนะคะ เขาจะต้องเป็นคนที่เราเชื่อถือได้ไว้ใจได้มั่นใจได้ เป็นคนที่มีตัวตนอยู่จริง ไม่ใช่ใครที่ไหนก็ไม่รู้หลายๆครั้งนะคะ ที่เราซื้อหุ้น หรือเราซื้อตัวคริปโตค่ะ เราอ่ะไม่รู้จักเขาดีด้วยซ้ำไม่ใช่ไม่รู้จักดีหรอกบางคนไม่รู้จักเลย ไม่สนใจด้วย
คือเรียกง่ายๆบางคนเปิดพอร์ตแล้วก็บอกเอาช่วยดูให้หรือเขาแนะนำอะไรมาก็อาจจะเชื่อตามนั้นไม่ได้ง่ายเลยดร.หวานถึงได้ไล่หลายๆข้อมาไล่ต่อเลยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะเรามีเวลาอีกประมาณเกือบ10 นาทีใช่ไหมคะพี่ปุ้ม
ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะที่จะเล่าให้ฟังต่อก็คือว่าเรื่องทีมเนี่ยสำคัญสุดๆเลยค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนดีนะคะเขาก็จะพยายาม ทำทุกวิถีทางถ้าเขาเป็นคนดีคนเก่งก็จะทำทุกวิถีทางให้ธุรกิจของเขาเนี่ยซึ่งเราลงทุนด้วยเจริญเติบโตงอกเงยถูกไหมคะ แต่ถ้าไม่ในทางตรงกันข้ามนะคะถ้าเขาเกิดเป็นคนไม่ดีขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะทำให้หลายๆคนไปร่วมลงทุน แล้วคนเหล่านั้นหรือที่เราเรียกว่าเป็นแมงเม่าอะค่ะคือไปร่วมลงทุนแต่ว่า มีโอกาสที่จะ เจ๊งหรือว่าเงินทุนเสียหายเนี่ยสูงมาก นะคะซึ่งวิธีการ บริหารเงินบริหารงานเนี่ยของเขาเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจอย่างเช่นที่ ปู่วอร์เรนนะคะเวลาที่ท่านจะลงทุนในที่ไหนเนี่ยนะคะ สิ่งที่ท่านให้ก็คือ นอกจากท่านจะดูธุรกิจดูเทรนด์แล้วเนี่ยสิ่งที่ท่านดูก็คือท่านดูตัวคนบริหารงานด้วย แล้วก็ สิ่งที่ท่านให้ก็คือท่านอาจจะให้เขาอาจจะให้แค่ เหมือนกับแนวทางการบริหารเหมือนกับ1 ปีก็ให้กระดาษโน้ตเล็กๆว่า นี่คือทิศทางที่ฉันเห็นว่ามันควรจะเป็นแบบนี้ควรจะบริหารแบบนี้ แต่เชื่อหรือเปล่านั่นน่ะขึ้นอยู่กับตัวคนทำจริงไหมคะนั้นเราก็เหมือนกันเราในฐานะนักลงทุนค่ะ เรามีความคิดว่าถ้าเกิดเป็นธุรกิจนี้เราจะบริหารแบบนี้แต่เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะบริหารยังไงนั่นแปลว่าเราต้องเชื่อมั่นในตัวเขามากๆนะคะ ชื่อเสียงของเขาถือว่าสำคัญมาก นะคะวันนี้ค่ะถ้าใครคิดว่าจะทำธุรกิจที่เราจะต้องระดมทุน เรื่องเครดิตส่วนตัวเนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถจะขุดคุยได้ตลอดชีวิตแล้วนะตอนนี้
โซเชียลมีเดียจะเก็บทุกอย่างที่เราทำไว้เสมอ
ใช่ใช่ค่ะนั่นแปลว่าเราจะต้องระวังมากๆเราจะโพสต์อะไรลงไปใน Facebook สักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะอะไรที่มันแสดงถึง ข้อความลบๆความคิดลบๆเนี่ยอย่าเด็ดขาดบางทีคนเรามันก็มีอารมณ์โกรธอารมณ์ขุ่นมัวบ้างแล้วบางทีเราอาจจะเผลอคอมเมนต์บางคนหรือว่าโพสต์อะไรลงไปใน Facebook มันแบบที่มันไม่เป็นผลดีกับตัวเราแล้วก็อาจจะไม่เป็นผลดีกับคนอื่นด้วยเนี่ยนะคะอันนี้สำคัญสุดๆเลยค่ะ ยิ่งช่วงหลังเนี่ยมีข่าวเรื่องของการบูลลี่คนบ่อยมาก
เนาะเออ
ใช่ค่ะ เรื่องของการบูลลี่คนเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ทำให้ คนผู้นั้นเนี่ยเสียหายแบบที่กู้คืนมาแทบจะไม่ได้เลยค่ะพี่ปุ้ม ซึ่งความจริง
หวานพูดตรงนี้ดีเนอะเพราะว่าเขาบอกว่าวันนี้คนเราอ่ะมีโรคซึมเศร้าก็มากขึ้นเด็กในมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นโรคแบบนี้เยอะเพราะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าคนกลุ่มใหม่ๆจะอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียเยอะมาก ในขณะเดียวกันสักครู่เมื่อกี้ที่หวานพูดเนี่ยการที่มีมุมมองของคุณวอร์เรนบัฟเฟตต์คุณปู่ที่เป็นนักลงทุนสายคุณค่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
VI เนี่ยนะเป็นที่ใครๆก็อยากจะเหมือนด้วย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานมีข่าวค่ะหวานอย่างผิงอันเนี่ยซึ่งเป็นบริษัทเรื่องประกันชีวิต
ค่ะ
ยักษ์ใหญ่ของจีนเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ถือหุ้นหลักธนาคาร HSBC เขาก็ออกมาบอกว่าอยากให้ HSBC เนี่ยธนาคารใหญ่ในฮ่องกงเนี่ย
ค่ะ
แยกออกเป็น2ธนาคาร2บริษัทเพราะวันนี้ดูเหมือนจีนกับสหรัฐเริ่มจะฮึ่มๆกันอีกแล้วการลงทุนก็ต้องรู้เรื่องพวกนี้ด้วยมิติต่างๆที่จะเกิดขึ้นแบบนี้ด้วยไหมคะหวานเพราะเมื่อกี้หวานบอกเองว่าเมกะเทรนก็ต้องรู้
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ผู้นำก็ต้องรู้ผู้บริหารก็ต้องรู้แล้วรู้อะไรอีกคะนอกจากรู้ใจตัวเอง
ใช่ นะคะ นอกจากนั้นนะคะพี่ปุ้มขาเราควรจะต้องรู้เรื่องของ experience นะคะหรือสิ่งที่ทีมงานหรือสิ่งที่บริษัทนี้เคยทำมาค่ะพี่ปุ้ม
โอ้ผลงาน
ผลงานถูกต้องเขาเคยทำอะไรมาเพราะวันนี้เนี่ยเรากำลังจะลงทุนในธุรกิจที่ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจที่เราไม่ได้บริหารเอง ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รู้จักหรือ vision ของเขาอย่างเดียวหรือสิ่งที่เขากำลังจะทำในอนาคตอย่างเดียวมันไม่พอค่ะพี่ปุ้ม มันควรจะต้องไปดูต่ออีกว่า สิ่งที่เขาทำมาในอดีตเนี่ยนะคะถ้าเกิดเขามีปัญหาเขา handle มันยังไง เขาปรับเปลี่ยนวิธีการมันยังไงนะคะหรือภาษา startup เราเรียกว่า pivot ค่ะ PIVOT คือการปรับ strategy ค่ะพี่ปุ้ม ปรับ strategy หมายความว่า อาจจะต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการบริหารงานนะคะหรือเปลี่ยนตัวสินค้าไปเลยเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าไปเลยนะคะค่ะซึ่งจะทำให้เราเนี่ย จะรู้ชัดเจนว่าเมื่อไหร่นะคะที่ มันถึงโอกาสที่เราไม่ควรจะไปต่อกับตัวนี้แล้วหรือที่เรียกว่า เราจะต้อง cut loss นะคะพี่ปุ้ม นักลงทุนทุกคนจะต้องกล้าที่จะ cut loss ถ้าเป็นนักลงทุนที่ต้องบอกว่า ไม่ใช่เมาแล้วก็ต้องการประสบความสำเร็จระยะยาวจริงๆหลายคนพอลงทุนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะกังวลว่าเราไม่กล้าออก เราก็จะกลัวว่าอุ้ยเรากำลังจะขาดทุนแล้วเหรอ แต่บ่อยครั้งค่ะพี่ปุ้มตัวหวานเองก็เป็นก่อนหน้านี้ก็เป็นเยอะแล้วก็เคยเป็นบ่อยๆถ้าสมมุติว่าเริ่มไม่มีสติ
และยังเป็นอยู่
ก็ยังเป็นอยู่ค่ะก็ยังเป็นอยู่แต่ว่าเป็นน้อยลง
ค่ะ
เริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะเริ่มเข้าใจว่าอ๋อแล้วถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้เราควรจะย้ายดีกว่า
ค่ะ
นะคะก็คือเจ็บตัวมาเยอะแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเรา รู้ใจตัวเองว่านี่คือจำนวนเงินที่เราเสี่ยงได้นะคะ
ค่ะ
เราก็จะไม่เจ็บปวดจนเกินไป แต่เราก็จะรีบทำใจได้ว่าเอ้ยอย่างเงี้ยเราจะต้องย้ายพอร์ตหรือจัดพอร์ตใหม่ของตัวเอง พี่ปุ้มคะถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการจัดพอร์ตนะคะหลายๆคนเนี่ยมีที่ปรึกษาการเงินมาจัดพอร์ตให้ใช่ไหมคะ ควรจะเอาเงินไปลงทุนเท่าไหร่ดีเท่าไหร่ดี แบบนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจเราก็จะยอมรับในสิ่งที่เขาจัดให้เราอย่างง่ายๆใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเริ่มเข้าใจตัวเองอะค่ะว่า อ๋อเราสามารถจะรับความเสี่ยงได้แบบนี้แล้วเข้าใจประเภทของการลงทุนความเสี่ยงสูงความเสี่ยงกลางความเสี่ยงต่ำว่าแต่ละตัวเนี่ยมัน ทำงานยังไงมันให้ผลตอบแทนยังไงแล้วมันมีความเสี่ยงยังไงบ้าง เราถึงจะจัดพอร์ตตัวเองได้อย่างต้องบอกว่า ทำให้เราสบายใจนอนกลางคืนแล้ว นอนสบายใช่ซึ่ง
นอนหลับ
ถ้าเกิดว่าเราเหลือเวลาสักประมาณ 2-3 นาทีนะคะสิ่งที่หวานจะเล่าให้ฟังก็คือว่า หวานอยากให้ทุกคนที่กำลังจะลงทุนนะคะพี่ปุ้มค่ะอย่างน้อยต้องมีความรู้ค่ะ ต้องมีความรู้ว่าวันนี้ นะคะ มันมีที่ไหนบ้างที่เราจะลงทุนได้
ค่ะ
แล้วที่ไหนคือความเสี่ยงสูงกลางต่ำ แล้วเราจะจัดพอร์ตยังไงจัดพอร์ตนี่หมายถึงไม่ได้หมายถึงตัวเราอย่างเดียวนะคะเราต้องดูสถานการณ์ด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะคะเศรษฐกิจมันคือขาขึ้นหรือขาลง
ค่ะ
มันคือช่วงตกต่ำช่วงกำลังเติบโตช่วงสูงสุด peak แล้วหรือช่วงกำลังจะตกลงมา
ค่ะ
ซึ่ง cycle อันนี้ค่ะยังไงมันก็หมุนวนอยู่อย่างนี้แหละ มันไม่มีทาง peak และ
อืม
peak ตลอดเวลามันจะถึงวันหนึ่งเมื่อตกลงใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้เนี่ยเราจะทำยังไงว่าเราควรจะลงทุนเท่าไหร่ดีพี่ปุ้มขาอยากจะบอกว่าตอนนี้เราเหลือ1นาทีนะคะสำหรับคนที่สนใจว่าเราควรจะจัดพอร์ตธุรกิจของเรายังไงดีสำหรับคนที่อยากจัดพอร์ตตัวเองจัดพอร์ตให้ครอบครัวนะคะหรือคนที่สนใจเรื่องนี้แล้วอยากจะการเป็น
ใช่ ค่ะ อืม
Angel Investor มันเหมาะกับเราไหมแล้วถ้าจะเลือกลงทุนเลือกตัวไหนดีนะคะหวานมีรายละเอียดเยอะกว่านี้อีกจะมาแบ่งปันให้ฟังค่ะหวานมีสัมมนาที่จัดให้ฟรีนะคะให้ความรู้ฟรีนะคะเรื่องนี้ ชื่อ Becoming an Angel Investor วันศุกร์ที่ 20 นี้วันศุกร์นี้ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่ง 2 ชั่วโมงผ่านซูมค่ะสดนะคะถ้าใครสนใจนะคะ
เข้าไปยังไงเข้าไปยังไงเข้าไปยังไงรีบบอกเลย
Line at pitch 100m ค่ะ
สะกดยังไง
ตัว at นะคะแล้วก็ pitch pitch 100m นะคะหรือเข้าไปใน Facebook ก็ได้ค่ะ pitch by ดร.หวาน สองทางนะคะ
PITCH เหมือนเดิม
PITCH ใช่ค่ะ PITCH Pitch by ดรหวานค่ะ
ค่ะ
เข้าไปเจอกันในนั้นนะคะ
ขอบคุณมากๆเราไม่ทวนค่ะเพราะเราเชื่อว่าหลายคนจะตามไปฟังต่อฟังแค่นี้ยังไม่ครบหรอกดร.หวานดร.ศรัญญาเสนสุภารอคุณผู้ฟังอยู่ศุกร์ที่20นี้ว่างๆก็แวะไป2ชั่วโมงเต็มๆแต่วันนี้หมดเวลาของฟ้าใสบายสิริวัลแล้วขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและขอบคุณดร.คนสวยที่มาให้ความรู้ใครอยากลงทุนและมีกำไรไปฟังกันต่อวันศุกร์นี้พี่ปุ้มสิริวัลนพรัตน์ลาไปพร้อมๆกันกับหวานเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รู้ลึกรู้จริงเชื่อถือได้เข้าใจง่ายกับฟ้าใสบายสิริวัลโดยปุ้มสิริวัลนพรัตน์และกูรูระดับประเทศทุกด้าน